ไรอัน กราเฟนแบร์คอาจกลับมาช่วยลิเวอร์พูลในเกมพบแอสตัน วิลล่า แต่รายอื่นๆ ยังต้องลุ้นหลังอาร์เนอร์ ชล็อตอัปเดตความพร้อมของทีมหลังตกรอบคาราบาวคัพ ชล็อตโรเตชั่นทีมชุดใหญ่หลายตำแหน่งในเกมกับคริสตัลพาเลซ ซึ่งเจ้าตัวยืนยันหลังจบเกมว่าไม่เสียใจกับการตัดสินใจนั้น เพราะตอนนั้นมีนักเตะซีเนียร์พร้อมใช้งานเพียงราวๆ สิบหก คน เนื่องจากไม่มีงานแถลงข่าวก่อนเกมที่แอนฟิลด์จึงไม่มีการอัปเดตอาการบาดเจ็บล่วงหน้า และรายชื่อทีมที่ประกาศออกมา ก็ไม่ได้บอกใบ้อะไรชัดเจน อย่างไรก็ตาม ชล็อตเผยภายหลังว่า กราเฟนแบร์กมีโอกาสมากที่สุดที่จะคืนสนามเจอวิลล่า ขณะที่อเล็กซานเดอร์ อิซัค และเคอร์ติส โจนส์ยังต้องรอเช็คความฟิตก่อน ผมคิดว่าไรอันมีโอกาสมากสุด ส่วนคนอื่นๆ ก็รอดูกันพรุ่งนี้กับวันศุกร์ระหว่างซ้อม ชล็อตกล่าว มิดฟิลด์ชาวดัตช์รายนี้ พลาดลงเล่น สอง นัดหลังสุด เพราะอาการเจ็บข้อเท้าในเกมพบแมนยูไนเต็ด โดยชล็อตยอมรับว่าการหายไปของเขาทำให้ต้องปรับรูปแบบการเล่น การกลับมาของกราเฟนแบร์กถือว่าถูกเวลา เพราะลิเวอร์พูลต้องการหยุดความพ่ายแพ้ช่วงฟอร์มสะดุด โดยมีโดมินิกโซบอสไลและฟลอริแอนเวียสเป็นตัวเลือกที่จะยืนเคียงข้างในแดนกลางคืนวันเสาร์นี้ ส่วนโจนส์และอิซัคยังต้องเช็คความฟิตในอีกไม่กี่วันข้างหน้า หลังมีปัญหาโคนขาหนีบ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าอูโก เอกิติเก้น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นกองหน้าอีกครั้ง อลิสันและฟริมปองยังพักรักษาอาการบาดเจ็บแฮมสตริง โดยอลิสันมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเมื่อเริ่มออกมาซ้อมบนสนามหญ้าที่ศูนย์ฝึกแอ็กซ่าเทรนนิ่งแล้ว เกมกับพาเลสชล็อตพักผู้เล่นซีเนียร์เกือบทั้งหมด ยกเว้นแอนดี้โรเบอร์สัน มิโลส เคอร์เคส และอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ แต่ว่าบรรดาแข้งทีมชุดใหญ่คนอื่นๆ ก็ยังมานั่งดูเกมอยู่หลังม้านั่งสำรองในคืนนั้น แรงกดดันจึงถาโถมมาที่ชล็อตก่อนเกมพบวิลล่า แต่เจ้าตัวยังยืนกรานว่าการเลือกทีมของเขาเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว เมื่อพิจารณาจากสภาพความพร้อมของขุมกำลังในตอนนี้